เป็นการออกดี
บรรยากาศ เขื่อนลำปาวยามแลงครับ แสงตะเวนสาดส่องจักหน่อย มื้อนี้ก็ มางมหอย ตากเล่นสงกรานต์นำ พอได้กินครับ นี่หอยจูบ หอยกาบไล่ งมสองคนครับ นี่ครับ มือเลี้ยงเบิดถึกน้ำถึกหยัง ทางผลก็เจ้าก็ขี่เรือใส่ด่างใส่หยัง บรรยากาศยามแลงยามเย็น ครับหอยจูบ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพากันลงน้ำโดนเล็บเลี้ยงมือเลี้ยงเบิดแล้วครับ อีสานบ้านเฮา ไปพัดเด้อครับ ไปพัดไปนึ่งกินตำน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บครับ หอยเน่า อืมครับ หอยจูบหน่วยอ้วนๆพุ่นนะครับ แต่ออมแสบคือหยัง เล็บเลี้ยงเบิด ลงน้ำโดน แต่หอยจูบครับ หน่วยอ้วนหน่วยใหญ่ บรรยากาศยามแลงเขื่อนลำปาว อืมครับ ลงป่าเป็นลงเรือ หาปลาหาหยังครับกลางด่างยามแลง ที่เขื่อนลำปาว พุ่นครับ หอยจูบ หลายเติบแล้ว
เบิดมันก็บ่ทันได้แล้วแล้ว เหลืออยู่พุ่นอีกสองมัด เหลืออยู่ทั้งทั้งอีกสองมัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตั้งแต่ของคนนี้แก้วลงมา
หอยจูบ
ห้าหกก็ห้าข้อง หก หกเส้นอีกสอง
ไปพ่อ
สามห้าอีก
อีกก่อน
เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บหอยเก็บหยังจักหน่อยเด้อครับเด้อมื้อนี้ ผลงานสรุปผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับโอ้พอได้อยู่ได้กินครับ มาสองคน เสียปลามาเปลี่ยนน้ำ ยัดแก้วมากินครับบักม่วงนี่ครับ บรรยากาศยามแลง
อืมอืม
วันที่นี่ก็
พระอาทิตย์กำลังตก
เพิ่ง ลุงป้าเพิ่น ขี่เรือใส่ด่าง
ชมวิวพระอาทิตย์ตกอะค่ะ
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามแลง ค่ำครับนั่นก็เหาะปลาเพิ่น ไม้สั้นสังลางอยู่นะ มาสองคนครับ อันนี้ก็สิขอ จบไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ